เคยไหมครับเวลาที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสสูงๆที่เราคุ้นเคยกันเลยยกตัวอย่างเช่นกระทะไฟฟ้าปิ้งยงปิ้งย่างแล้วต่อกับปลั๊กพงปลั๊กพ่วงแล้วรู้สึกได้เลยว่าตัวปลั๊กตัวสายพ่วงเขานี่ร้อนร้อนมากๆครับบางทีตัวปลั๊กช็อตเลยก็มีเพราะว่าใช้ปลั๊กพ่วงที่ไม่ได้มาตรฐานรองรับกระแสสูงๆไม่ได้หรือบางทีไปเจอปลั๊กพ่วงที่บอกว่ามีมอกแต่จริงๆแล้วมอกปลอมเยอะมากๆนะทุกวันนี้ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงใช้งานได้ทั้งในบ้านหรือพี่ชงพี่ช่างเอาไปใช้หน้างงหน้างานผมแนะนำตัวนี้ครับเป็นงาน made in Thailand อุปกรณ์วัสดุทั้งหมดเขาใช้แบบไม่ลามไฟนะครับและมีมาตรฐานมอกแท้ทุกจุดย้ำว่าทุกจุดไล่มาตั้งแต่หัวเสียบนี่สายไฟเขาใช้เป็นแบบสองคูณ สองจุดห้า สอง ก็คือจะเป็นขาเสียบแบบสองขานะครับ สองจุดห้า ก็คือเขาใช้สายแบบ สองจุดห้า square มิลสามารถรับกระแสสูงสุดได้ถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวบล็อกยางเป็นยางพาราแท้ย้ำว่ามอกแท้ทุกจุดครับและยังมี safety breaker มาไว้กรณีฉุกเฉินเขาจะ safety ตัดการทำงานให้เราด้วยนะครับมอกแท้มาตรฐานกระทั่งสายไฟครับนี่ดูครับผมโอ้โหนี่อย่างที่บอกเลยครับเขาใช้สายสองคูณ สองจุดห้า square มิลครับผมนี่แบบนี้เลยครับนี่มอกแท้ก็ตั้งหัวเสียบผมบอกเลย กว่าจะเก็บเงินสร้างบ้านในแต่ละหลังนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาคุณภาพชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าของเราไปเสี่ยงกับปลั๊กไฟที่ไม่ได้มาตรฐานมอกปลอมเลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาและอยากได้ปลั๊กไฟมาตรฐานมอกแท้ๆแบบนี้กดติดตามหน้าคลิปได้เลยครับอยากได้ความยาวสายกี่เมตรจัดไปได้เลย